เผยข่าวลือ Xiaomi สิบสาม S Ultra และ Xiaomi Pad หก อาจเปิดตัวในงาน MWC สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดได้มีรายงานว่าเราอาจจะได้เห็นสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นถัดไปของทาง Xiaomi เปิดตัวในงาน MWC สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ โดยทาง ไนน์ตี้วัน Mobile ได้ข้อมูลมาจากวงในเผยออกมาว่าเรือธงที่ว่านี้ เรือ <coughs> เรือธงรุ่นที่ว่านี้ก็คือ Xiaomi สิบสาม S Ultra ที่จะมาพร้อมเทคโนโลยีกล้องพัฒนาร่วมกับ Leica และอัปเกรดชิปเซตให้เป็น Snapdragon แปด Gen สอง เหมือนกับ Xiaomi สิบสาม Series ครับ แต่ถ้าดูจากไทม์ไลน์แล้ว มีความเป็นไปได้ว่าในงาน MWC สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้ อาจจะเป็นการเปิดตัว Xiaomi สิบสาม Series เวอร์ชัน global ก็เป็นได้ครับ เพราะทิ้งช่วงจากเวอร์ชันจีนถึง สอง เดือนแล้วครับ นอกจากนี้ทาง ไนน์ตี้วัน Mobile ยังได้เผยอีกว่าในงานนี้จะมีแท็บเล็ตรุ่นใหม่อย่าง Xiaomi Pad หก และ Xiaomi Pad หก Pro มาเปิดตัวคู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ด้วยครับ ซึ่งตามข้อมูลก่อนหน้า สอง รุ่นนี้ จะมีการจัดสเปคมาแบบไม่กักเลยครับ คือใช้ชิป Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ และ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง โดยงาน MWC สองพันยี่สิบสาม จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง สี่ มีนาคมนี้ครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ